วันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอุดรธานี จัดกิจกรรมเพื่อสังคม Corporate Social Responsibility หรือ ซี เอส อาร์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการ กระทรวงการคลัง ปันน้ำใจสู่น้อง มอบทีวีเพื่อน้องได้เรียนเหมือนคนอื่น ณ โรงเรียนบ้านว่าน ตำบลสร้างแป้น อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี โดยให้การสนับสนุนโทรทัศน์ แอล อี ดี Smart ที วี จำนวน แปด เครื่อง เพื่อใช้รับข้อมูลการเรียนผ่านอินเทอร์เน็ต จากวังไกลกังวล เนื่องจากโรงเรียนได้จัดชั้นเรียนตามนักเรียนในพื้นที่ ดังนี้ หนึ่ง ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสอง จำนวนชั้นละ หนึ่ง ห้อง รวมทั้งสิ้น สอง ห้อง และ สอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวนชั้นละ หนึ่ง ห้อง รวมทั้งสิ้น หก ห้อง ซึ่งมีนักเรียนครบทุกชั้นเรียน แต่มีครูผู้สอนเพียง สาม ท่าน จึงประสบปัญหาในการเรียนการสอน เพราะการเรียนการสอนในแต่ละชั้นเรียน มีเนื้อหาที่ไม่เหมือนกัน นอกจากนี้ คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอุดรธานี ได้ให้การสนับสนุนครุภัณฑ์ทางการศึกษาอื่นเพิ่มเติม ได้แก่ พัดลมตั้งพื้น ชุดโต๊ะเก้าอี้ และอุปกรณ์กีฬา เพื่อทดแทนของเดิมที่ชำรุดหรือเสื่อมสภาพด้วย ในการนี้ คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอุดรธานี ได้รับเกียรติจาก นายสุรศักดิ์อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี รับมอบโทรทัศน์ และครุภัณฑ์ทางการศึกษาดังกล่าว